อาทิตย์ที่2เทศกาลปัสกา ยอห์นบทที่20ข้อที่19ถึง31ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันต้นสัปดาห์ประตูห้องที่บรรดาศิษย์กำลังชุมนุมกันปิดอยู่เพราะกลัวชาวยิว พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลางตรัสกับเขาทั้งหลายว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงให้บรรดาศิษย์ดูพระหัตถ์และด้านข้างพระวรกาย เมื่อเขาเหล่านั้นเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มีความยินดี พระองค์ตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงส่งเรามาฉันใด เราก็ส่งท่านทั้งหลายไปฉันนั้น ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงเป่าลมเหนือเขาทั้งหลายตรัสว่าจงรับพระจิตเจ้าเถิด ท่านทั้งหลายอภัยบาปของผู้ใด บาปของผู้นั้นก็ได้รับการอภัย ท่านทั้งหลายไม่อภัยบาปของผู้ใด บาปของผู้นั้นก็ไม่ได้รับการอภัยด้วย โทมัสซึ่งเรียกกันว่าฝาแฝดเป็นคนหนึ่งในบรรดาอัครสาวก12คน ไม่ได้อยู่กับอัครสาวกคนอื่นๆ เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมา ศิษย์คนอื่นบอกเขาว่า พวกเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แต่เขาตอบว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์และไม่ได้เอานิ้วแยงเข้าไปที่รอยตะปูและไม่ได้เอามือคลำที่ด้านข้างพระวรกายของพระองค์ ข้าพเจ้าจะไม่เชื่อเป็นอันขาด8 วันต่อมาบรรดาศิษย์อยู่ด้วยกันในบ้านนั้นอีก โทมัสก็อยู่กับเขาด้วย ทั้งๆที่ประตูปิดอยู่ พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลางตรัสกับเขาทั้งหลายว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด แล้วตรัสกับโทมัสว่า จงเอานิ้วมาที่นี่และดูมือของเราเถิด จงเอามือมาที่นี่คลำที่สีข้างของเรา อย่าสงสัยอีกต่อไป แต่จงเชื่อเถิด โทมัสทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าและพระเจ้าของข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ท่านเชื่อเพราะได้เห็นเรา ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข พระเยซูเจ้ายังทรงกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์อื่นอีกหลายประการให้บรรดาศิษย์เห็นแต่ไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ เรื่องราวเหล่านี้ถูกบันทึกไว้เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระคริสตเจ้าพระบุตรของพระเจ้าและเมื่อมีความเชื่อนี้แล้วท่านทั้งหลายก็จะมีชีวิตเดชะพระนามของพระองค์
สุขแม้ไม่เห็น ยอห์นสาวกองค์สุดท้ายกำลังจากไป ในกลุ่มชนที่เคยเห็นพระองค์ด้วยตาและเคยสัมผัสพระองค์ด้วยมือเขาเป็นคนเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ กลุ่มคริสตชนจะประกาศพระองค์อย่างมีน้ำหนักได้อย่างไรถ้าไม่มีใครที่เคยเห็นพระองค์หลงเหลืออยู่ โทมัส มิได้อยู่ด้วยกับเพื่อนสาวก เมื่อพระองค์ประจักษ์มา แม้เขาคนนี้มิอาจเชื่อว่าพระองค์กลับคืนชีพถ้าไม่ได้เห็น แต่เรื่องราวของเขากำลังสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างผู้ที่เคยเห็นและไม่เคยเห็นพระองค์ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข จริงอยู่เป็นการยากที่จะเชื่อในบางคนที่ไม่เคยพบเจอ แต่ยังมีความจริงอีกประการหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ หลายคนที่ได้พบเจอพระองค์ แต่ก็ไม่ได้เชื่อในพระองค์ การพบเจอจึงไม่ใช่หนทางจำเป็นที่นำพาสู่ความเชื่อ อัครสาวกเป็นบุคคลเหล่านั้นที่ได้เห็นได้เชื่อและได้รับภารกิจให้ส่งต่อความเชื่อนั้น ความเชื่อของฉันในพระองค์จึงเชื่อมโยงย้อนสู่อัครสาวก อาศัยห่วงโซ่แห่งการส่งต่อ เมื่อทอดยาวผ่านกาลเวลาห่วงโซ่นี้จะอ่อนแอและหมดกำลังลงหรือไม่เป็นความสงสัยที่ไม่อาจมองข้าม การถ่ายทอดใดๆในกาลเวลาจะอ่อนแอและหมดกำลังลง ถ้าขาดแรงเสริมแห่งปัจจุบัน พลังแห่งพระจิตเป็นพลังแห่งปัจจุบันที่ประทานให้แก่กลุ่มประชากรของพระองค์ในทุกกาลเวลา การอ่อนแรงของความเชื่อจึงได้รับการบำบัดเยียวยา พระจิตแห่งชีวิตนำพาดอกไม้แห่งความเชื่อของกลุ่มประชากรให้เบ่งบานสดชื่น ให้ความสัมพันธ์กับพระองค์ผู้ทรงกลับคืนชีพและประทับอยู่ในปัจจุบันกาล ในอดีตแม้ประตูหัวใจจะปิดแน่นด้วยความหวาดกลัวและอยากพิสูจน์ พระองค์ทรงเสด็จเข้ามายืนท่ามกลางพวกเขา ในปัจจุบันแม้กาลเวลาที่ยาวไกลจะขวางกั้นระหว่างผู้ที่เห็นและไม่เห็น พระองค์ก็ยังคงเสด็จมายืนท่ามกลางพวกเราในทุกกาลเวลา